โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ที่มีการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทมาสู่รอบเก็บตกแล้วสำหรับเฟสที่หนึ่งนะคะ ที่จะแจกให้กับกลุ่มเปราะบางก็คือผู้พิการและผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เพราะฉะนั้นมาติดตามกำหนดการกันนะคะ ว่าจะต้องดำเนินการถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ ที่จะได้รับเงินนะคะ โดยการเก็บตกนี้ค่ะจะแบ่งเป็น สาม ครั้งด้วยกันนะคะ ที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ครั้งที่หนึ่งค่ะ ก็คือจะจ่ายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ สำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะต้องไปดำเนินการเรื่องของการผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้สำเร็จค่ะ จะต้องดำเนินการก่อนวันที่ สิบแปด ตุลาคม ส่วนผู้ที่มีบัตรพิการนะคะ บัตรคนพิการเนี่ยค่ะ ก็จะต้องมีการทำบัตรต่ออายุใหม่นะคะ ภายในวันที่ สิบ ตุลาคม แล้วก็มีการจ่ายเงินในวันจันทร์นี้นะคะ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม เพราะฉะนั้นใครที่จะดำเนินการเอ่อในรอบแรกไม่ทันเนี่ยอาจจะต้องไปรอบต่อไปแล้วนะคะ เพราะว่ารอบต่อไปค่ะ ก็จะมีการจ่ายเงินในเดือนถัดไปนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ สำหรับ เอ่อผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ จะต้องดำเนินการก่อนวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนะคะ ส่วนผู้ที่เป็นผู้ที่มีบัตรคนพิการนะคะ จะต้องดำเนินการก่อนวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนค่ะ รอบสุดท้ายนะคะที่เป็นเอ่อการโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ก็จะเป็นวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนะคะ โดยที่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ จะต้องดำเนินการก่อนวันที่ สิบหก ธันวาคมนะคะ ส่วนคนพิการค่ะ จะต้องดำเนินการก่อนวันที่ สาม ธันวาคมนะคะ และคำถามคือถ้าเกิดว่ายังดำเนินการไม่เสร็จนะคะ ภายในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม จะได้รับเงินหรือไม่นะคะ ย้ำตรงนี้เลยนะคะ ว่าในรอบที่สามเนี่ยจะเป็นรอบสุดท้ายแล้ว ถ้าเกิดว่ายังดำเนินการธุรกรรมต่างๆไม่แล้วเสร็จเนี่ยนะคะ ก็จะไม่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เพราะถือว่าผู้ที่ได้รับสิทธิ์เนี่ยไม่ประสงค์ที่จะรับเงินนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นมาสรุปยอดกันหน่อยนะคะ สำหรับกลุ่มที่เป็นกลุ่มเก็บตกยังไม่ได้รับเงินเนี่ยนะคะ มีการจ่ายเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ไปแล้ว สิบสี่ล้านสี่แสนสามหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบแปด คนค่ะ แล้วก็จ่ายเงินสำเร็จไปแล้วตอนนี้นะคะ สิบสี่ล้านห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด คนค่ะ โดยที่กลุ่มที่เป็นกลุ่มเก็บตกยังจ่ายเงินไม่สำเร็จนะคะ มีอยู่ทั้งสิ้น สามแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด คน กลุ่มนี้เนี่ยแหละค่ะที่จะต้องเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จค่ะ